อาคาร 5ชิดแถวทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดทั้งหมดทุกอาคารทั้งหมดจัดแถว อาคาร 5ปรับเป็นตอนเรียง 8 อาคาร 5 ตอนเรียง 8 จัดแถว
1 2 3 4 5 6 7
8 หัวนกหัวนก ข้ามด้วย นี่
แถวสาม หน้าเดินทางซ้าย
3 3 9 นับใหม่ มาเที่ยวเมืองชนมาเที่ยวเมืองชน ราชวิถี ราชวิถี ศรีบัญญัติ รัฐพดุง รัฐพดุง บำรุงเขต บำรุงเขต เขตประชา เขตประชา ทีฆามาศ ทีฆามาศ ภาคมหัน ภาคมหัน จันสถิต จันสถิต ทิศสถาน ทิศสถาน บ้านลำพู บ้านลำพู ภูกำพล ภูกำพล
เพลงใหม่ก็มาเรื่อยๆ
พลป้อมค่าย พลป้อมค่าย ฝ่ายพลนำ
ฝ่ายพลนำ
สำราญราช สำราญราช ราชเดชา ราชเดชา ท่าเรือพี ท่าเรือพี อาหารอร่อย อาหารอร่อย ท่าเรือพี ท่าเรือพี ศรีนิคม ศรีนิคม ปฐมวัย ปฐมวัย ไกรเกรียงยุค ไกรเกรียงยุค สุขนิรันดร์ สุขนิรันดร์ เสริมสันติ เสริมสันติ อดิเรก อดิเรก เอกวุฒิ เอกวุฒิ อุทยาน อุท
ยาน ปานพี
ปรีดารม
ปรีดารม
ชมสำราญ
ชมสำราญ
ย่านโพทอง
ย่านโพทอง
คลองสังเขป
คลองสังเขป
เทพประสาท
เทพประสาท
ราช
ราชประสิทธิ์
จิตประสงค์
จิตประสงค์
จงประสาน
จงประสาน
เทศบาลสมมุติ
เทศบาลสมมุติ
สุดเขตชลบุรี
สุดเขตชลบุรี
บางบ่อบางพลี
บางบ่อบางพลี
บางนาบางกะปิ
บางนาบางกะปิ
ดาวเก้า
ลืมสอง
ซื่อสัตย์เที่ยงธรรม
ซื่อสัตย์เที่ยงธรรม
ทำตามคำสั่ง
ทำตามคำสั่ง
ปลูกฝังการเคารพ
ปลูกฝังการเคารพ
ทำครบหน้าที่
ทำครบหน้าที่
ไม่มีข้ามชั้น
ไม่มีข้ามชั้น
รักษาความลับ
รักษาความลับ
ประทับใจความสุภาพ
ประทับใจความสุภาพ
รับใช้ประชาชน
รับใช้ประชาชน
ปฏิบัติงานของตน
ปฏิบัติงานของตน
ไม่แตกความสามัคคี
ไม่แตกความสามัคคี
ไม่มีรายงานเท็จ
ไม่มีรายงานเท็จ
สำรวมกายวาจา
สำรวมกายวาจา
ไม่นำพาความชั่ว
ไม่นำพาความชั่ว
ไม่ทำตัวข่มเจ้านาย
ไม่ทำตัวข่มเจ้านาย
ไม่ทำลายของรัฐ
ไม่ทำลายของรัฐ
ไม่ขายอาชีพ
ไม่ขายอาชีพ
ไม่เป็นคนบริษัท
ไม่เป็นคนบริษัท
ไม่ขัดกฎกตร
ไม่ขัดกฎกตร
นี่คือ อะไรครับ
วินัยตำรวจ ไม่ร้ายแรง18 ข้อ
สามดีมาก ชีวิต
ชีวิต
ราชการ
ราชการ
ชีวิต ราชการ
ชีวิต ราชการ
ใช่อยู่นานนับร้อยปี
ใช่อยู่นานนับร้อยปี
ใจไม่สร้างแต่ความดี
ใจไม่สร้างแต่ความดี
ให้ประชาชีได้ชื่นชม
ได้ชื่นชม
ประกอบภารกิจ
ประกอบภารกิจ
ต้องคุมจิต คุม
ต้องคุมจิตคุมอารมณ์
ความชั่วความโสมม
ความชั่ว ความโสมม
อย่างโง่งม ยึดติดมัน
อย่างโง่งมยึดติดมัน
ตำแหน่งและหน้าที่
ตำแหน่งและหน้าที่
ล้วนต้องมี หมุนเวียนกัน
ล้วนต้องมี หมุนเวียนกัน
อย่าพาลและอย่าหุนหัน
อย่าพาลและอย่าหุนหัน
เข็นฆ่ากัน สิ้นปราณี
เข่นฆ่ากัน สิ้นปราณี
สร้างงานด้วยคุณธรรม
สร้างงานด้วยธรรม
จงทำแต่กรรมดี
จงทำแต่กรรมดี
จะได้มี คนบูชา
จะได้มีคนบูชา
จะได้มีลูกหลานบูชา
จะได้มีลูกหลานบูชา
ครับเก้า
หนึ่งสอง
ครับ พูดดังๆครับพูดดังๆเตือนตัวเองเตือนเพื่อนข้างๆไม่ต้องเกรงใจใครไม่ต้องเกรงใจน้องวันนี้น้องไม่อยู่ อยู่แต่พวกเราอยู่แต่พวกเรา นับเก้า
หนึ่งสอง
ดีมากครับนับเก้า
หนึ่งสอง
ต่อไป
3 4 1 2 3 4 1 5 7 9 3 0 3 0
ลองนึกเองลองนึกเองครับชีวิตราชการ ชีวิตพูดครับราชการใช่
อยู่นานนับร้อยปี
ใช่ไม่สร้าง
ในสร้างแต่ความดี ให้ประชาชี ได้ชื่นชม
ประกอบ
ภารกิจ
ต้องคุมจิตอารมณ์ความชั่ว
ความโสมม อย่าโง่งมมัน
ตำแหน่ง
และหน้าที่ ล้วนต้องมีหมุนเวียนกัน
อย่าพาน
อย่าพาหุนหัน เข็นฆ่ากัน สิ้นปราณี
สร้างงาน
สร้างงานด้วยคุณธรรม
จงทำ
และทำแต่ทำดี
สังไว้
สังวัย60 ปี จะได้มี คนบูชา
นับเก้า
หนึ่งสอง
เกือบได้แล้วครับเกือบได้แล้วนับเก้า
หนึ่งสอง
ครับพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆแล้วจะเกิดทักษะ เท้าพร้อม บังคับเท้าบังคับใจมีสติ นับเก้า
หนึ่งสอง
ชีวิต ราชการ
ให้อยู่นานนับร้อยปี
ได้ไม่สร้าง
ได้สร้างแต่ความดี ให้ประชาชีได้ชื่นชม
ประกอบ
ประกอบภารกิจ ต้องมีจิต คุมอารมณ์
ความชั่ว
ความชั่ว ความโสมม อย่างโง่งม ยึดติดมัน
ตำแหน่ง
ตำแหน่งและหน้าที่ ล้วนต้องมีหมุนเวียนกัน
อย่าพาน
อย่าพาและอย่าหุนหัน
เห็นค่า
กินค่ากันเส้นกาลี
สร้างงาน
สร้างงานด้วยคุณธรรม จงทำแต่กรรมดี และวัย60 ปี
อย่าได้มี
จะได้มีคนบูชา
ครับเก้า
1 2
แถวจุด หน้าเดิน ไปออกเท้าออกวิ่งครับวิ่งช้าๆวิ่งช้าๆ
ได้ละสองรอบโอเคได้เหงื่อแล้ว